นะครับ ย้ายต้นกล้าสะเดาเสร็จแล้วนะครับได้ประมาณหกต้น การย้ายตรงนี้ก็เป็นผลดีกับ ต้นกล้าของสะเดาด้วยนะครับเพราะว่า อีกไม่นานฝนจะตกน้ำจะท่วม ถ้าไม่มีการขุดหรือไปปลูกนะครับมันก็จมน้ำตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการย้าย กล้าตรงนี้ออกได้ประโยชน์สองต่อคือหนึ่งจะได้ไปปลูก เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เท่ากับเป็นการต่อชีวิตของต้นกล้าด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะ ไปเอารถมาเข็นนะครับเพราะว่าอยู่จากไม่ไกลที่สวนครับ นะครับเดี๋ยวไปรถก่อนนะครับครับตอนนี้ก็ได้ขน ต้นสะเดาที่ย้ายมาจาก ใต้ฝายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ประมาณหกสิบกว่าต้นนะครับ ซึ่งจะเอามา ข้าวมาพักพื้นไว้ที่ โรงเรือน ธรรมชาติตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันตั้งตัวได้แล้วก็ค่อยนำออกไป กลางแจ้งนะครับ ตอนนี้ สะเดาขนาดนี้นะครับมีประมาณร้อยกว่าต้นนะครับซึ่งที่สวนต้นไม้ก็ลง แน่นแล้วกงปลูกไม่กี่ต้นที่เหลือก็จะพาไปปลูกที่รอบสระน้ำสาธารณะหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงไว้ตรงนี้เลยนะครับ นะครับ สวัสดีครับ